ถ้าไม่อยากเสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อไป drip NAD หรือ NAD เข้าร่างกาย คุณสามารถเสริมระดับของ NAD ในร่างกายได้ง่ายๆ จากการกินอาหารเสริมเหล่านี้ ทราบกันหรือเปล่าครับว่า NAD หรือ NAD เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากวิตามิน บี สาม นะครับผมหรือไนอาซิน วิตามิน บี สาม หรือไนอาซินาไมด์เนี่ยเป็นวิตามินที่มีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญพลังงานนะครับและช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายเราอะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิตามิน บี สาม มาถูกดูดซึมและเปลี่ยนเป็นนิโคตินาไมด์ในร่างกาย จากนั้นนิโคตินาไมด์จะเปลี่ยนเป็นนิโคตินาไมด์โมโนนิวคลีโอไซด์หรือ เอ็น เอ็ม เอ็น และสุดท้ายแล้ว เอ็น เอ็ม เอ็น นั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็น NAD NAD หรือ NAD เป็นโคเอนไซม์ที่จำเป็นในการเผาผลาญพลังงานภายในเซลล์นะครับซึ่งช่วยในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานและมีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ NAD มีบทบาทสำคัญมากในการควบคุมวงจรการหลับนอนและตื่น ช่วยในกระบวนการต่อต้านการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้แล้ว NAD ยังช่วยในการปกป้องสมองจากการเกิดโรคสมองเสื่อม ช่วยในการเสริมสร้างความจำด้วยนะครับทำไมการเพิ่มของระดับ NAD ในร่างกายจึงสำคัญ ระดับของ NAD จะลดลงตามอายุนะครับผมทำให้กระบวนการเผาผลาญและการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ เกิดขึ้นได้ช้าลง จึงช่วยในการชะลอวัยและเพิ่มพลังงานและช่วยฟื้นฟูสุขภาพเซลล์ได้เป็นอย่างดี อาหารเสริมที่สามารถเสริมระดับของ NAD ได้ดีที่สุดคือ สอง ตัวนี้นะครับ หนึ่ง เอ็น อาร์ หรือนิโคตินาไมด์ไรโบไซด์และ สอง คือ เอ็น เอ็ม เอ็น หรือนิโคตินาไมด์โมโนนิวคลีโอไทด์เนื่องจากสารเหล่านี้สามารถเปลี่ยนไปเป็น NAD ได้โดยตรง ในปัจจุบันนี้มีการทำ เอ็น เอ ดี เอช และ เอ็น เอ ดี พี เอช ออกมาขาย แต่จริงๆแล้วสารสองตัวนี้นะครับ เวลาเราถูกรับประทานเข้าไปเนี่ย จะไม่ได้ช่วยการเพิ่มระดับของ NAD ในร่างกายโดยตรงนะครับ เพราะเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะถูกย่อยให้กลายเป็นนิโคตินาไมด์หรือ เอ็น เอ เอ็ม ซึ่งร่างกายต้องไปเปลี่ยนให้กลายเป็น NAD อีกทีทำให้การรับประทาน เอ็น อาร์ หรือ เอ็น เอ็ม เอ็น นั้นเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพกว่า อย่างไรก็ตามการรับประทานนิโคตินาไมด์หรือไนอาซินาไมด์ก็ไม่ได้แย่นะครับ สามารถเพิ่มระดับของ NAD ในร่างกายได้เหมือนกัน เพียงแต่จะไม่ตรงและมันยังไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับการรับประทาน เอ็น อาร์ หรือ เอ็น เอ็ม เอ็น นั่นเอง เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ สารสกัดบางชนิดสามารถกระตุ้นการสร้าง NAD ให้กับร่างกายเราได้ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง resveratrol นะครับ หรือสารสกัดจากเปลือกองุ่น ซึ่งมีคุณสมบัติเป็น antioxidation และช่วยกระตุ้นการสร้าง เอ็น เอ็ม เอ็น ให้กับร่างกาย ตัวที่สองคือ pterostilbene นะครับผม ซึ่งเป็นสารสกัดที่คล้ายๆกับ resveratrol นะครับ แต่มีประสิทธิภาพสูงกว่าในการเพิ่มของระดับ NAD สาม คือ quercetin ใช่ครับ มันคือสารสกัดจากหัวหอม ที่มีคุณสมบัติที่ดีมากในการต้านการอักเสบและเพิ่ม NAD ในร่างกายได้ สี่ คือ apigenin ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากพืชนะครับที่ช่วยกระตุ้นการสร้าง NAD ได้เหมือนกัน และยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมีงบไม่ถึงที่จะไปรับประทาน เอ็น เอ็ม เอ็น หรือ เอ็น อาร์ หรือว่าสารสกัดที่หมอพูดมาว่ามันสามารถเพิ่มระดับของ NAD ได้ การรับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี สาม สูงสามารถไปเพิ่มระดับของ NAD ในร่างกายได้เหมือนกัน ต่อไปนี่คืออาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม นะครับ ตัวแรกเลยคือเนื้อสัตว์นะครับ เช่นเนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่ สอง คือธัญพืชเต็มเม็ด เช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ต และ สาม คือคือถั่วลิสง หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามให้กับเพจหมอโอ ดรโอด้วยนะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ NAD หรือเกี่ยวกับวิตามิน บี สาม ช่วยคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ